อันนี้สสพรรคภูมิใจไทยนะ
กรมการข้าว
ได้ทวงถามปัญหาเรื่องเศรษฐกิจ อันนี้คุณอำนาจวิลาวัลย์สสปราจีนนะ ฝากรัฐบาล
489,300 บาท
ไอ้เรื่องเงินชดเชยชาวนาเนี่ยนะ
ครับผมจะขอ
เงินอุดหนุนไร่ละพันเนี่ย
คือแนว
จะเอากลับมาได้หรือยัง
ผลกระทบ
นะเกษตรกรตอนนี้ขาดรายได้ต้องการเงินช่วยเหลือตรงนี้
เปลี่ยนแปลง
เพราะว่าปุ๋ยคนละครึ่งเนี่ย
ค่ะ
600,000
ไปไม่ทันไง
อืม
เพราะฉะนั้นเอาไร่ละพันกลับมาได้ไหม
ครับ
อยู่ในงบประมาณนี่มันไม่ได้มีการพูดถึงไง
นี้นะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นจะเอากลับมาได้หรือเปล่า
ได้รับผลกระทบ
นะ นายกตัวเนี่ยลุกขึ้นอภิปรายนะครับ
ค่ะ
เป็นการเปลี่ยนแปลงทางภูมิอากาศ ต้นทุนการผลิตนะครับ ต้นปี 64 นะครับ 3,920 บาทนะครับปี 65 เพิ่มขึ้นมาเป็น 4,120 บาท ปี 66 เพิ่มขึ้น
อันนี้เอามาแจกแจงอะอย่างเงี้ย
อืม
มันค่อยคุ้มค่าแอร์
เพิ่มขึ้นทุก
ของสภาหน่อย
ใช่เป็นประโยชน์แบบนี้
พูดเรื่องปากท้องชาวบ้านแล้วก็จับต้องได้จริงเป็นรูปธรรม
แล้วสำคัญด้วย
แล้วเรื่องสำคัญเนี่ยเอ้า
ไร่ละ 1,000
ปุ๋ยคนละครึ่งไม่ได้เอาไร่ละพันเมื่อไหร่จะมามีไหม
อืม
ตามจี้รัฐบาล
ค่ะ
นะ
ต้นทุน
คืออย่างเงี้ยเป็นประโยชน์
นะครับ